พุทธรูปพระพุทธเจ้าเอาละครับเดินแล้วเทวดาเริ่มนำแล้วครับโรยข้าวตอกดอกไม้ใส่ ไปให้บรรดายอดโยมได้ร่ำได้รวย เฮงๆกันทุกคนเลย นะครับนี่ในโอกาสที่ เป็นงาน วันพระวารณะ ครับออกพรรษาแล้ววันนี้ นะครับก็วันนี้เป็นวันพระใหญ่เลย นะครับก็ทุกคนก็มาใส่บาตรทำบุญกันเต็มที่เลยตอนนี้ก็เริ่มเดินแล้วนะครับเริ่มเดินแล้ว
เดี๋ยวยืนข้างนอกเนี่ยเดี๋ยวเอาแบงค์ย่อยอ่ะ
จากพระสงฆ์นำโดย ท่านเจ้าวาดวัดบัวคือท่านพระมหาวัฒนา ท่านประเรียนธรรม9ประโยค ซึ่งท่านก็เป็นเจ้าคณะตำบลบางกรวย นะครับตอนนี้ก็กำลังเดินออกมานำพระสงฆ์องค์เณรจำนวนหลายสิบรูปได้ออกมารับอาหารบิณฑบาตอาหารที่ใส่ขอให้เป็นอาหารแห้ง อาทิเช่นข้าวต้มลูกโยน นะหรือว่าจะเป็นข้าวสารใส่ถุงอาหารสดก็ไม่เป็นไรแต่ใส่ถุงให้เรียบร้อยนะครับอาหารทุกอย่างวันนี้ ทางเจ้าวาดกำหนดไว้สองประการหนึ่ง
ตรงนี้ก็ได้เดี๋ยวเขาก็เดิน เออไม่เป็นไร
นะครับเราก็จะนำส่วนหนึ่งเอามาจัดไว้ที่ท้ายศาลาพระสงฆ์องค์เณรฉันเรียบร้อยแล้วก็จะนำไปไว้ท้ายศาลาอ้าวให้ญาติโยมอนุญาตให้เอาแบ่งกันไป
ไปดีครับจ้า
นะเป็น เขาเรียกว่ากินแล้วก็เป็นอาหารทิพย์นะ เป็นอาหารทิพย์